โน้ตบุ๊กที่ผมเอามารีวิวในวันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่แปลกประหลาดมากสำหรับผมนะครับ เพราะอะไรนะ เพราะตัวนี้มันเป็น Pro Art Studio Book นะครับคำว่า Pro Art Studio Book เนี่ยจะเหมาะกับสายตัดต่อหรือว่าคนที่ทำงานเป็น Creator อย่างแท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเทปเนี้ยผมได้รับความช่วยเหลือพอสมควรจากตากล้องแล้วก็คนตัดต่อนะครับ เพราะว่าเขาจะเซียนกับงานพวกนี้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะเป็น user แล้วก็อ๋อฟังมาแล้วก็ว้าวบ้างกับฟีเจอร์ของเขานะครับ เอาเป็นว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวตามมาดูกัน คือจริงๆ แล้วไอ้คำว่า Pro Art เนี่ยมันเป็นตระกูล Product Creator ของแบรนด์ ASUS นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ทำไมนะ เหมือนว่าเขาพยายามจะสร้างแบรนด์เป็นแบรนด์ Pro Art ขึ้นมาเอง แล้วก็พยายามกลืนๆคำว่า ASUS ลงไปนะครับ เพราะว่าเนี่ยอย่างที่คุณเห็น โลโก้เนี่ยครับมันไม่มีโลโก้ ASUS นะครับ เป็นโลโก้ Pro Art เพียวๆนะครับ แล้วก็ Wallpaper เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าไม่มีคำว่า ASUS เช่นเดียวกันนะครับ เป็นคำว่า Pro Art OLED นะครับ แต่ว่าคำว่า ASUS เนี่ยจะมีอยู่จุดเดียวเลยก็คือในส่วนของบริเวณบานพับตรงนี้ แต่ว่าเป็นโลโก้ที่แบบจางมากๆนะครับ เพราะว่านี่เป็นสีดำเนี่ย แล้วก็ฟอนต์เนี่ยเป็นสีดำต้องสังเกตถึงจะเห็นนะครับ เอาเป็นว่าผมคิดว่า ASUS เขาพยายามดัน Pro Art ให้เป็นแบรนด์แยกของเขาจะดีกว่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของชื่อรุ่นเนี่ยตัวนี้คือ H5600Q นะครับ หรือว่าถ้าจะเรียกง่ายๆก็คือ Pro Art Studio Book OLED คือไอตัวนี้บอกได้เลยว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ออกแบบมาสำหรับมืออาชีพจริงๆนะครับ เวลาดูอาจจะดูไม่ออกแต่เวลาคุณจับเนี่ยคุณรู้นะครับ ทั้งในเรื่องงานประกอบอะไรต่างๆ แล้วก็body ของเขาเนี่ยมันดูแข็งแรงมากนะครับ วัสดุเนี่ยเป็นโลหะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ แล้วก็น้ำหนักของฝาพับของเขาเนี่ยมันดีแบบดีมากๆครับ คือเวลาคุณเปิดเนี่ยมันมีความแน่นนะครับ เวลาคุณเขย่าเนี่ย คุณก็จะเห็นว่ามันไม่ขยับเลยนะ มันไม่ไปไหนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถนั่งทำงานในรถได้นะครับ โดยที่จอของมันเนี่ยยังคงนิ่ง ๆ อยู่นะครับ นับว่าเป็น 1 ใน 3 โน้ตบุ๊กที่ฝาพับจูนน้ำหนักมาแข็งแรง และไม่ยวบยาบในขณะที่ feeling ใช้งานดีที่สุดที่ผมเคยจับมานะครับ โดยที่ texture ด้านหลังของตัวนี้เอาจริงๆมันก็หรูหรานะครับคำว่า Pro Art เนี่ยเด่นเป็นสง่านะครับ แต่ว่า สกปรกง่าย มากนะครับ ย้ำว่ามากนะไม่ใช่ง่ายธรรมดาคุณดูดิเนี่ยคือมือผมมีเหงื่อก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้เหงื่อเยอะขนาดนั้น แต่คุณจับแล้วเนี่ยขี้มงขี้มือมันขึ้นแบบรื่มเลยอะฮะคือยังไงคุณควรจะทำความสะอาดมันแบบบ่อยมากๆนะครับ เรียกได้ว่าเช็ดกันรายวันนะครับ ถ้าคุณไม่เช็ดบ่อยๆเนี่ยมันก็จากโน้ตบุ๊กที่มันดูหรูหราดูไฮโซ อาจจะกลายเป็นของโสโครกไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนสะอาดเนี่ยตัวนี้ดีไซน์มันก็หรูหราตามสไตล์แบบเหมือนแบบคนใส่สูทถืออะไรอย่างนั้นก็ว่าได้นะ มาดูตัวจอกันนะครับโน้ตบุ๊กสายทำงานเนี่ยที่เด็ดที่สุดก็คงจะเป็นในเรื่องของจอเขานะครับที่ต้องอยู่ในระดับบนๆคือเกรดโปรนะครับซึ่งตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ASUS รุ่นใหม่ๆเนี่ยพยายามดันความเป็น OLED มานะครับตัวนี้ก็เป็น OLED เช่นเดียวกันนะครับและไม่ใช่ OLED ธรรมดาเป็น OLED ที่มาตรฐานสูงด้วยนะครับ อันเนี้ยผมกำลังอ่านสเปคอยู่นะครับ คิดว่า ASUS เขาคงรู้อะว่าคนรีวิวเวลาจะรีวิวในเทป จะต้องมาอ่านสเปค ก็เลยทำ background Product OLED ให้มันเป็นสีดำ มันถึงจะได้แบบเห็นดำชัดๆอย่างนี้นะครับ ก็เป็นข้อดีของจอ OLED นะครับ ก็คือ OLED เนี่ยมันจะมีความเป็นสีดำที่ดำสนิทจริงๆนะครับ จอ LCD เนี่ยเวลาคุณเปิดสีดำแล้วถ้าคุณปิดไฟในห้องคุณจะเห็นนะครับว่าไอ้ดำของจอมันไม่ใช่ดำนะครับมันเป็นสีเทานะครับ แต่ว่า OLED เนี่ยแต่ละพิกเซลมันจะมีการให้แสงของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาดำคือพิกเซลนั้นปิดไป และมันจะดำอย่างแท้จริงนะครับทำให้ contrast แล้วก็ dynamic range ต่างๆเนี่ยจะจัดมากนะครับ ตัวนี้ contrast อยู่ที่ 1 ล้านต่อ1นะครับ แล้วก็รองรับมาตรฐาน HDR 500 ด้วยเช่นกันนะครับ ด้วยความสว่างสูงสุดที่ 550 nit นะครับ ส่วนพวกเรื่องความเที่ยงตรงของสีอะไรต่างๆเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ 100% DCI-P3 นะขอบเขตของสีเขาก็กว้างนะครับ แล้วก็มีCertify ของ TUV Rheinland มีตัดแสงสีฟ้า มีคือเยอะแยะไปหมด เอาเป็นว่าคือผมอ่านยังเหนื่อยคุณดูดิมันยาวขนาดนี้ครับ มาตรฐานของจอตัวนี้มาตรฐานสูงมากๆนะครับ และในเรื่อง resolution จะไม่พูดไม่ได้นะครับ ตัวนี้จอขนาด 16 นิ้วนะครับ แต่ว่า resolution ตัวนี้เป็น 4K นะครับ และมันไม่ใช่ 4K ธรรมดา เพราะว่า aspect ratio มันเป็น 16:10 นะครับทำให้ 4K ตัวนี้เป็น 3840 คูณ 2400 ไม่ใช่คูณ 2160 นะครับ ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงกับ aspect ratio แบบนี้นะครับ การใช้งานแบบพวกโปรแกรมที่มันมี timeline หรือว่ามี element เยอะๆเนี่ยจะได้ประโยชน์มากกว่า เพราะว่ามันมีพื้นที่ที่สูงกว่า เวลาเล่นเน็ตคุณก็จะเห็นหน้าได้สูงกว่าเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเวลาคุณดูภาพยนตร์ที่เป็น 16:9 เนี่ย คุณก็จะเห็นบาร์ดำบนล่างนะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้บอกว่ามีแต่ข้อดีนะครับ เอาเป็นว่าเลือกให้ตรงกับการใช้งานคุณจะดีที่สุด ด้วยความที่เป็นจอ OLED ตัวนี้ แล้วก็ความเที่ยงตรงสีอะไรแบบเด็ดๆเนี่ยเขาก็ออกแบบ texture ด้านหน้าของจอมาให้เป็นแบบ glossy ก็คือเป็นจอกระจกนะครับ ไม่ใช่ anti glare แต่อย่างใดนะครับ ไอ้จอ glossy แบบนี้มันจะแสดงผลสีได้ดีกว่านะครับ ในขณะที่คือเรื่องแสงสะท้อนเนี่ยมันก็ยังจะมีมากกว่าจอ anti glare นะครับ แต่ว่ามันตัดแสงสะท้อนมาไหม มันก็ตัดมาแล้วนะครับ เพียงแค่ตัดมายังไง มันก็ยังสะท้อนกว่า anti glare ครับ ต่อมาในเรื่องของบานพับนะครับ พับได้สูงสุดประมาณไหน ประมาณนี้นะครับ หมายความว่าคุณยังคงสามารถนั่งตักแบบอย่างเงี้ยบนโซฟาเล่นได้อยู่นะครับ ไม่สุดทางก็จริงแต่ก็เกือบแล้วแหละ ส่วนข้างบนนะครับเว็บแคมตัวนี้มันสามารถลากม่านชัตเตอร์ปิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณแบบต้องการ privacy ความเป็นส่วนตัว หรือว่ากลัวแบบเว็บแคมลั่นขึ้นมาเนี่ย คุณก็ลากปิดไปเลยนะครับ เห็นสีส้มๆตรงนี้ใครจะแฮ็กเข้ามาหรือว่ามันจะลั่นยังไง มันก็ไม่มีใครเห็นอยู่ดี body ครึ่งล่างนะครับก็เป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมเหมือนกับด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะหรูหราแต่ว่ามันจะลื่นๆมือสักหน่อยนะครับ แล้วก็คราบขี้เหงื่อเนี่ยจะขึ้นง่าย ฝุ่นก็จับง่ายเช่นกันนะครับ ต้องหมั่นทำความสะอาดนะครับ ทีนี้ดูตรงนี้แล้วคุณอาจจะเห็นอะไรสักอย่างที่มันเตะตาที่โน้ตบุ๊กปกติไม่มีนะครับ ก็คือไอ้นี่นะฮะ ปกติแล้วเนี่ยโน้ตบุ๊ก ASUS เนี่ยเขาพยายามจะสร้างจุดเด่นในแบบ character ตัวเองหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ ทั้งตัว Zephyrus ที่เน้นแบบ พกพาง่าย สเปคแรงเล่นเกมดีนะครับ หรือว่าจะเป็น ZenBook Pro Duo มีจอ 2 จออะไรอย่างนี้นะครับ คือโน้ตบุ๊กว่ากันเรื่องหน้าตาแปลกๆ แล้วก็ดีไซน์แปลกๆเนี่ย ASUS เขาทำมาบ่อยอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เขาก็ออกแบบมานะครับ นี่คือ ASUS Dial นะครับ มันคือ Dial สำหรับทำอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณจะ customize เนี่ย ซึ่งเดิมๆเนี่ยคุณใช้เอาไปปรับ volume อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ หรือว่าจะปรับความสว่างของหน้าจอเนี่ยก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะทำเป็น vertical scroll เนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับ หรือว่าเอาไว้สวิตช์ระหว่างหน้าต่างอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ พูดง่ายๆว่าอันนี้คือฟีเจอร์ basic basic ของ iDial ตัวนี้นะครับ เป็นอะไรที่ใช้แล้วก็รู้สึกว่าฟินดีเหมือนกันนะ แต่ว่าจุดประสงค์จริงๆแล้วเนี่ยเขาออกแบบมาใช้งานกับโปรแกรมของตระกูล Adobe นะครับ ในที่นี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวสาธิตให้ดูเลย อันแรกที่ผมว่า work สุดเนี่ยจะเป็นโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ อันนี้คือเวลาคุณกดออกมาเนี่ยมันก็จะมีฟีเจอร์ให้คุณเลือกเลยนะครับ ว่าคุณใช้ทำอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้คุณสามารถไปเปลี่ยนเองได้ในโปรแกรมนะ แต่อันนี้เป็นโปรแกรมที่คนตัดรูปภาพผมเนี่ยเขาใช้หลักๆนะครับ ก็จะลองให้ดูก่อนเลยนะครับ อันแรก brush size นะครับ กดเข้าไปคุณก็จะสามารถขยายเนี่ยกับตัว brush ได้เลยนะครับ ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันก็มีประโยชน์นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆ ผมว่า sensitivity มันละเอียดไปหน่อยนะครับ คุณดูดิ ปรับเนี่ยคือตัว dial มันจะมี feeling แบบกึกๆ เหมือน scroll mouse นะครับ ซึ่งคุณปรับ 1 อันมันก็ลงไป 1 เบอร์อย่างเงี้ย เวลาคุณหมุนเนี่ย คือถ้าจะให้ขยายแบบชัดเจนนี่คุณต้องแบบ หมุนเยอะมากๆเนี่ยครับ ซึ่งตรงเนี้ยเรื่อง sensitivity เนี่ยมันยังไม่สามารถปรับแต่งได้โดยละเอียดนะครับ ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อมานะฮะ ก็จะเป็นการ zoom in zoom out นะครับ กดเข้าไปก็นี่เลยนะครับ นี่ก็ใช้ dial ในการ zoom in zoom out นะครับ แล้วแต่ความถนัดของคุณนะครับ ก็พูดง่ายๆว่ามันก็เหมือนฟีเจอร์การซูมทั่วไปนะครับ แต่ว่าสามารถทำได้ด้วยการบิดเท่านั้นเอง แต่จะมีข้อติอยู่บ้างนะครับ ก็คือดูนะ ผมจะทำการบิดเร็วๆ เนี่ย คุณจะเห็นว่า delay ตรงนี้มันก็ยังพอมีบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวซอฟต์แวร์หรือว่าเป็นที่ตัวเครื่องมันนะครับ ต่อมาอันนี้ undo นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลบ layer ออกนะ เนี่ยลบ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 เสร็จ undo นะครับ บิดกลับไป เห็นไหมฮะ คุณสามารถบิดตาม history ได้เลยนะครับ ทั้ง redo และ undo เนี่ย ก็คือถ้า undo ก็คือทวนเข็ม ส่วน redo ก็คือตามเข็มครับ ต่อมานะครับ อันนี้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ Adobe Premiere Pro นะครับ เวอร์ชัน2022 นะครับ Creative Cloud นั่นแหละฮะ เวลาคุณใช้นะครับ กด 1 ทีเหมือนกันนะครับ อันแรกเป็น Audio Track Heights นะครับ ตรงนี้ก็คือคุณจะเห็นว่าไอ้ด้านล่างตรงนี้เวลาคุณจะดูบาร์เสียงเนี่ย ถ้าอยากจะดูให้มันละเอียดมากขึ้นเนี่ยครับ คุณก็สามารถขยายออกมาได้นะครับ ในกรณีที่คุณมีเสียงนะ แต่ตรงนี้ไม่มีนะครับ คนทั่วไปเวลาตัดต่อวิดีโอก็น่าจะต้องใช้อยู่แล้ว เพราะว่าจะได้ดูกราฟเสียงว่าตัดตรงไหนเข้าตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Timeline Zoom นะครับ อันนี้เวลาใช้งานเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันทำการขยายหรือว่าหด Timeline นะครับ แต่ว่ามีข้อติแบบชัดๆเลยนะ เนี่ยผมบิดแค่1กึกนะ เนี่ยคือ ผมว่ามันหยาบไปหน่อยนะครับ มันไม่สามารถใช้งานได้จริง เพราะว่าเนี่ยบางทีเราต้องการแบบความละเอียดที่มากกว่านี้ เวลาเราซูมเนี่ย เราต้องการจะดูประมาณนี้ฮะใช่ไหมแบบประมาณนี้แต่ว่าคือตัวนี้ตัว Dial เนี่ยมันกระโดดข้ามเยอะไปหน่อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อันนี้ time axis adjustment เนี่ยก็จะเป็นการเลื่อนนะครับ ซึ่งความละเอียดตรงนี้ทำได้ดีพอสมควร เพราะว่าระยะการเลื่อน 1 กึกเนี่ยจะเป็น 1 เฟรมเลยนะครับ ซึ่งก็อย่างที่คุณเห็นตรงนี้นะฮะ ถ้าคุณอยากจะไปไกลๆ ก็อาจจะต้องออกแรงเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมแนะนำว่าเป็นการ fine tune จะดีกว่า ถ้าอยากข้ามไปไกลใช้เมาส์เถอะฮะ ส่วนสุดท้ายนะครับ อันนี้จะลอง performance นะครับ ไฟล์ที่ผมใช้ตรงนี้เป็นไฟล์ 8K RAW นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วโน้ตบุ๊กจะไม่รอดนะครับ มาดูกันว่าตัวนี้สามารถดูแบบ real time ได้ไหม ยังคงสามารถทำได้นะครับ อย่างที่เห็นแต่ก็สักพักหนึ่งจะเริ่มมีอาการหน่วงได้บ้างเช่นเดียวกัน ก็เป็นเรื่องปกติครับสำหรับไฟล์มหาโหดแบบนี้ สุดท้ายนะครับ อันนี้เป็น Adobe After Effects นะครับ ก็เป็นโปรแกรมยอดฮิตอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ ลองใช้งานดูนะครับ อันแรกนะครับเป็น Layer Browsing ก็คือคุณจะเห็นว่ามี Layer หลาย ๆ อันใช่ไหมปกติเราต้องใช้เมาส์คลิกนะครับแต่ตัวนี้พอใช้ Layer Browsing แล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ยังต้องใช้เมาส์คลิกอยู่ดี เพราะว่าเนี่ยอย่างที่คุณเห็นนะครับ เวลาคุณลากเนี่ยมันไม่ไปนะครับ วิธีการแก้คุณก็ต้องไปกดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกหมุนด้วย dial ของเขานะครับ อันนี้เอาตรงนะผมว่ายังไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่าไม่ว่ายังไงคุณก็ต้องคลิกอยู่ดีนะครับ หรือว่าผมตั้งค่าผิดพลาดเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ต่อมานะฮะ zoom in zoom out ของ timeline นะฮะ ก็จะเห็นว่ามันก็เป็นการขยาย zoom in zoom out นะครับ แต่ว่าก็ยังคงหยาบเกินไปอยู่ดีนะครับ อย่างที่คุณดูเนี่ย เวลาหมุน อันนี้1กึกนะ1กึกเล็ก ๆ เองนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ มันไปเยอะเยอะมากๆนะครับ เวลาเราจะ zoom in zoom out เนี่ย เราต้องการความละเอียดในระดับนี้นะครับ แต่ว่าตัว dial เนี่ยมันไม่สามารถให้ได้ มันแบบกระโดดข้ามไปเลยแบบนี้ ก็แนะนำว่าควรจะไป calibrate หรืออัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ออกมาให้มันละเอียดกว่านี้สักหน่อยนะครับ ถึงจะใช้งานจริงได้นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น time axis adjustment นะครับ เลื่อนบน timeline นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันก็ยังคงสามารถเลื่อนแบบทีละ 1 เฟรมได้อยู่ดีนะฮะ อันนี้ก็ยังคงเป็น fine tune นะครับ ถ้าคุณลากเร็วๆเนี่ยผมแนะนำว่ายังไงก็ยังคงต้องใช้เมาส์นะครับ แต่ว่าไออันเนี้ยถ้าคุณต้องการอยากขยับเฟรม 2 เฟรมอันเนี้ยจะละเอียดกว่าและคุมได้ดีกว่าเมาส์ครับ เดี๋ยวมาลองประสิทธิภาพเครื่องกันนะครับ อันเนี้ยเราปรับขนาดเป็น full นะครับ บอกได้เลยนะฮะไม่ไหวแน่นอนนะครับ เพราะอันเนี้ยเป็นไฟล์ RAW 8K นะครับ ไม่มีโน้ตบุ๊กตัวไหนไหวนะครับ แต่ว่าเราลองให้ดูเฉยๆว่ามันจะแย่สักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน ก็ตามคาดการณ์นะครับ ปกติอยู่แล้วนะครับ ไม่มีตัวไหนไหวตัวนี้ก็ไม่ได้ไหวเช่นเดียวกันนะครับ ถึงแม้ว่าสเปคมันจะแรงสุดตารางแล้วก็ตาม ก็สำหรับ Dial ตัวนี้นะครับ การใช้งานจริงเนี่ยผมมองว่าประโยชน์หลักๆ จะอยู่ในโปรแกรม Adobe Photoshop มากที่สุดนะครับ ส่วนโปรแกรมอื่นๆเนี่ยมันยังมีข้อตินะครับ มันเป็นไอเดียที่ดีเป็นคอนเซปต์ที่ดีแล้ว แต่ว่าพอเอาไปใช้งานจริงเนี่ยอาจจะยัง ปรับตัวให้ถนัดค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นการเลือก layer ต่างๆ คุณก็ต้องเอาเมาส์ไปคลิกอยู่ดี แล้วก็การ zoom in zoom out เนี่ยมันสเกลมันหยาบหรือว่าใหญ่ไปหน่อยนะครับทำให้ยังไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยทาง ASUS อาจจะมีการ calibrate หรือว่ามีการตั้งค่าอะไรที่ออกมาให้ใช้งานได้ง่ายกว่านี้ก็เป็นได้นะครับ เอาเป็นว่าฮาร์ดแวร์เนี่ยออกมาดีแล้วนะครับ แต่ว่าการเอาปรับไปใช้ในชีวิตความเป็นจริงเนี่ยอาจจะมีต้องปรับปรุงอยู่บ้างนะครับ แต่โดยรวมเป็นคอนเซปต์ที่ดีนะครับ การใช้งานใน Windows ตัวนี้ดีเลยนะครับ เอาไปทำ scroll ขึ้น scroll ลงปรับความสว่างหรือปรับ volume อะไรต่างๆเนี่ย ถ้าคุณชินมือแล้วสมมติว่าคลิกแล้วก็1กึกเป็น volume 2กึกเป็น brightness อะไรอย่างเงี้ย คุณจะสามารถใช้งานได้รวดเร็ว และมีความรู้สึกที่ฟินมากนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมคิดลอยๆนะ ถ้าสมมุติว่าไอ้โน้ตบุ๊กตัวเนี้ยมันเป็น gaming notebook แล้วเปลี่ยนจากไอ้ dial ตรงเนี้ยเป็น analog อ่ะ คือมันน่าจะเป็นอะไรที่เล่นเกมได้ฟินมากนะแบบโยกไปโยกมา ตัวนี้มันโยกไม่ได้นะครับ มันได้แค่หมุนแล้วก็กดเฉยๆ แต่ว่าอันนี้เป็นแค่ความคิดลอยๆของผม แต่ไม่แน่นะ ASUS นี่เขาชอบทำอะไรแปลกๆอยู่แล้ว อนาคตเขาจะทำเป็น analog สำหรับโน้ตบุ๊ก gaming ออกมาก็ได้นะ กลับมาโลกความเป็นจริงบ้างนะครับ อันนี้คือฟีเจอร์เหมือนโน้ตบุ๊กทั่วๆไปแล้วนะ อันนี้ก็คือคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้มีไฟ LED backlit สีขาวนะครับ ปุ่มอะไรต่างๆ จะออกแบบมาสำหรับคนสายทำงานมากกว่านะครับ อย่างที่เห็นเลยว่า control เนี่ยฝั่งขวาเนี่ยใหญ่เหลือเกินนะฮะ แล้วก็ไอ้ปุ่มลูกศรเนี่ยขนาดเท่ากัน และจะมี texture นะครับ เวลาคุณเอามือไปจับเนี่ยจะรู้สึกถึงความสาก feeling คล้ายๆ เหมือนเวลาคุณขับรถบนถนนแล้วกำลังจะเข้าโค้งอ่ะมันจะมีไอ้ขึ้นๆแบบกืดกืดกืดอย่างนั้นนะครับ feel นั้นเลยนะฮะ เวลาคุณมาจับเนี่ยจะรู้ว่าปุ่มลูกศรมันอยู่ไหนนะครับ เวลาทำงานแบบไม่มองอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ช่วยได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนอื่นมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้มีข้อติเล็กน้อยก็คือปุ่มตัวหนอนหรือปุ่มเปลี่ยนภาษาเนี่ยขนาดจะเล็กกว่ามาตรฐานนิดนึงนะครับ แต่ว่าอย่าไปซีเรียสเพราะว่ากลุ่ม Creator เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มีใครมาใช้ปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนภาษาอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่คงจะเป็นแค่คนไทยนั่นแหละครับที่ฮิตตัวนี้กันนะครับ ต่างชาติผมเห็นว่าเขานิยมพวก alternate shift มากกว่านะ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนไปนะครับ ส่วนไอ้พวกด้านบนเนี่ย shortcut hotkey ต่างๆ มันก็ยังอยู่บน F key เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าคุณยังคงสามารถใช้ไอ้ dial ตัวนี้ปรับแทนได้นะครับ แล้วแต่ละกันว่าคุณถนัดอันไหนมากกว่า ยังมีทางเลือกมาให้ทั้ง 2 ทางนะครับ แล้วก็บริเวณฝั่งขวาตัวนี้ number pad นะครับ ก็อาจจะมีการพิมพ์ผิดบ้างในช่วงแรกๆนะครับ เพราะว่าปุ่มบวกปุ่มลบคูณหารเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่เราไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องปรับความเคยชินหน่อย ส่วน feeling นะครับ ตัวนี้มันออกแบบมาที่ความรู้สึกตื้นๆนิดนึงนะครับ เวลากดแล้วเนี่ยมันจะลงไปโดน tactile response ได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณพิมพ์งานนานๆเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ได้สบายมือขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าคุณทำงานเป็นแบบสาย Creator อย่างที่เขาออกแบบมาเนี่ย เวลาคุณกดอะไรต่างๆเนี่ย คุณจะรู้สึกถึง tactile response ได้เป็นอย่างดีนะครับ มันจะเด้งสู้มือ เวลากดแล้วเนี่ยมันจะฟินกว่าโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะครับ แต่ถามว่าเหมือน Mechanical Keyboard ไหมยังคงไม่นะครับ ยังคงเป็นปุ่มยางที่มี Tactile Response ที่ดีเท่านั้น ส่วน Trackpad เนี่ยครับ อันนี้จะประหลาดนิดนึงนะครับ เพราะว่าคุณจะเห็นว่ามันมีอยู่ 3 ปุ่มนะครับ ปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวา ส่วนอันกลางเนี่ยก็จะเป็นการ select เหมือนแบบกด scroll เมาส์กลางลงไปนะครับทำให้คุณสามารถเลื่อนอะไรต่างๆ ได้ละเอียดมากขึ้นนะครับ ซึ่งจะใช้หรือไม่ใช้แล้วแต่คุณนะครับ แต่ว่าเขามีมาให้นะครับ ด้วยความที่เป็น Notebook Creator บางคนต้องการทำงานที่มันแบบไม่เหมือนกับ trackpad ทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ได้มากกว่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน feeling การใช้งานตัวนี้เป็นยังไงนะครับ จะแตกต่างกับโน้ตบุ๊กทั่วไปนะครับ เพราะว่า trackpad ตรงนี้แข็งทั้งอันนะครับ ไม่สามารถกดลงไปได้เลยนะครับ คุณจำเป็นจะต้องใช้นิ้วชี้ลาก แล้วก็นิ้วโป้งกดด้านล่างนะครับ หรือไม่ก็ทำการ tap เท่านั้นนะครับ ส่วนความลื่นไหลต่างๆ ตัวนี้ทำได้ดีนะครับ เพราะว่ายังคงเป็น Windows Precision Trackpad อยู่ แต่สำหรับคนที่ต้องการใช้นิ้วเดียวจริงๆเนี่ย แล้วกดให้มันทั่วด้วยการลงน้ำหนักเนี่ย ตัวนี้ยังไม่สามารถทำได้ ทำได้แค่ tap หรือว่ากดด้านล่างเท่านั้น เดี๋ยวมาดูพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ อันนี้ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะครับ ประกอบไปด้วย Kensington Lock นะฮะ USB Type A Super Speed นะครับ 10 Gigabit นะฮะ อันนี้ แล้วก็เป็นช่องระบายอากาศ ข้ามมาตรงนี้เป็น DC in นะครับ เอ๊ะ ผมอยากให้ DC in เนี่ยมันสลับตำแหน่งกันได้ไหม เพราะว่า USB ตรงนี้มันเหมือนจะอยู่สูงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ DC in เนี่ยมันจะต้องลากผ่านช่องระบายอากาศตรงนี้มานะครับ อยากจะให้ไอเนี้ยย้ายไปอยู่ตรงนี้ และไอเนี้ยย้ายมาอยู่ตรงนี้มากกว่านะครับ แต่ก็แล้วแต่คนมองนะ อันนี้เป็นแค่คอมเมนต์ของผมเฉยๆนะครับ และถัดมานะครับจะเห็นว่ามีช่อง HDMI นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น HDMI 2.1 นะครับ เวอร์ชั่นใหม่นะครับ หมายความว่าคุณเอาไปต่อจอ 8K ได้สบายๆเลยนะครับ พวกจอเกรดแบบตัดต่อรูปภาพรูปวิดีโอเกรด Pro Resolution สูงๆเนี่ย output ช่องนี้ไปได้เลยนะครับ และถัดมานะครับก็จะมีช่อง USB Type C 2 ช่องนะครับ โดยที่ช่องหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น DisplayPort Combo ด้วย ส่วนความเร็วจะเป็น 3.2 Gen 2 ทั้งคู่ และยังคงสามารถชาร์จผ่าน USB PD ได้ทั้งคู่นะครับ เวลาทำงานไม่แนะนำให้ชาร์จผ่าน PD นะครับ ยังคงควรจะใช้ตัว DC in อยู่นะครับ ตัวนี้ DC in ก็อะแดปเตอร์ 240 วัตต์มาตรฐานนะครับ ยังคงสามารถพกพาได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เบาเท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณทำงานไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพตัวเครื่อง สามารถชาร์จผ่าน PD ด้วย power bank หรือว่าที่ชาร์จมือถือ PD ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ว่าคุณจะพกแบบไหน ส่วนฝั่งขวาครับ ก็จะประกอบไปด้วยพอร์ต LAN RJ45 1 ช่องนะครับ อันนี้มาตรฐาน Gigabit เป็น full size นะครับ ไม่ต้องง้างแต่อย่างใดนะ สามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ USB 10 Gigabit อีก 1 ช่องนะฮะ และตรงนี้เป็นช่อง combo หูฟังไมโครโฟน 3.5 สุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นช่องอ่าน SD card ซึ่งดีนะครับ เป็น SD Express 7.0 นะครับ อันนี้ก็มาตรฐานสูงนะครับ ตามที่ว่าฮะโน้ตบุ๊กตัวนี้ออกแบบมาสำหรับการใช้งานกลุ่ม Creator นะครับ Output จอก็เป็น Output จอความละเอียดสูง เป็น Gen ใหม่ HDMI 3.1 SD ก็เป็น SD Express 7.0 ความเร็วสูงเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าให้ Micro SD มาใน segment แบบนี้น่าจะโดนด่า แต่อันเนี้ยไม่มีอะไรให้ด่าครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยครับก็จะเห็นว่ามันจะมีขารองเป็นยางอยู่ตรงนี้นะครับ รอบๆระบบความร้อนของเขาเลยนะครับ แล้วก็ช่องตรงนี้พัดลมเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันใหญ่เหมือนกันนะ ไม่แพ้ gaming notebook เลยนะครับ เผลอๆเนี่ยอาจจะใหญ่กว่าด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าตัวนี้สเปคก็ไม่ได้เบา แต่ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันไลสเปคที่บอกว่าไม่เบาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แน่นอนฮะ CPU AMD Ryzen 9 5900HX นะครับ ก็เป็นตัวบนของ Ryzen 5000 Series ณเวลานี้นะครับ 8 Core 16 Thread นะครับ เอาไปเล่นเกมก็ไหวนะครับ ตัดต่อวิดีโออะไรต่างๆเนี่ย มันก็ไหวนะครับ ในกลุ่มโน้ตบุ๊กนะ คุณจะไปเทียบกับไอ้พวก Threadripper คุณจะไปเทียบกับไอ้พวกที่มันมีจำนวน core มากกว่านี้บนเดสก์ท็อปไม่ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับโน้ตบุ๊ก segment ประมาณนี้ก็ถือว่าบนแล้วนะครับ เพียงแค่อย่าไปเทียบกับเดสก์ท็อปเท่านั้นเองนะครับ ต่อมานะฮะ Memory นะครับ ก็มีมาให้เป็น Dual Channel 32 กิกนะครับ ไม่น่าจะต้องไปอัพเพิ่มแล้วนะตัวนี้สำหรับการใช้งานคู่กับ CPU แล้วก็การ์ดจอของเขาเนี่ย RAM 32 น่าจะเป็นตัวเลขที่เหมาะสมแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็น Dual Channel แล้วอะอย่างที่ว่าไปนะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรแล้วนะครับ ส่วนกราฟิกนะครับ ก็จะมีมา 2 อย่างนะครับ อันแรกก็จะเป็น on CPU ของ Radeon นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกราฟิกแยกจะมี RTX 3060 Laptop ให้มาด้วย 1 ตัวนะครับ อันนี้มันก็พูดง่ายๆ สเปคเครื่องเอาไปเล่นเกมได้เลยนะครับ อันนี้ 3060 มันก็เล่นเกมได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าจอตัวนี้เป็นจอ 4K ก็เลยอาจจะไม่สามารถดันเฟรมได้เต็มที่เท่าไหร่ เอาตามความเหมาะสมจะดีกว่านะครับ ตัวนี้นะฮะมี memory มาที่6 GB นะครับสำหรับตัวการ์ดจอนะครับ แล้วก็ค่ากำลังวัตต์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 90 วัตต์ แล้วก็ 105 วัตต์ในโหมดของ Dynamic Boost นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้จะลงเป็น NVIDIA GeForce RTX Studio Driver มานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ออกแบบมาสำหรับการทำงานอย่างที่ได้ว่าไป ถึงแม้ว่าสเปคภายในจะเหมือนกับโน้ตบุ๊ก gaming ก็ตาม ส่วน Storage นะครับ ตัวนี้จะให้มาเป็น M.2 NVMe นะครับ SN730 นะ ก็ความเร็วประมาณ 2,800 ในส่วนค่า read และค่า write ประมาณ3กิกนะครับ อันนี้ก็ดูโอเคนะตามมาตรฐานของเขานะครับ แต่ว่าขนาดเนี่ยจะเป็น1เทราไบต์นะครับ ถามผมว่าพอไหม อันนี้คุณต้องถามตัวเองจะดีกว่านะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าโน้ตบุ๊กแบบนี้นะครับ เราดีลงานที่มันเป็นพวก footage อะไรเยอะแยะนะครับ สมัยก่อน1เทเนี่ยมองว่าเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มแบบอย่างเงี้ย กลุ่มที่มันต้องการใช้งานกับไฟล์ใหญ่ๆเนี่ยผมมองว่า1เทอาจจะยังไม่พอนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะคอมเมนต์อะไรมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าในมาตรฐานโน้ตบุ๊ก SSD 1เทเนี่ยมันก็เยอะแล้วอะโดยรวมนะครับไอ้ Pro Art OLED ตัวนี้ผมมองว่าสเปคอะไรต่างๆ มันยังคงเป็นโน้ตบุ๊ก gaming อยู่นะครับ แต่ว่ามีการ Optimize รอบๆข้างให้มันกลายเป็นสายทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอที่ผมกล้าพูดเลยว่าจอเทพนะครับ ตัวนี้ 4K OLED นะครับ อาจจะ burn in หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ ในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับ แนะนำว่าให้เปิดฟีเจอร์ไอ้ Pixel Shift ของเขาในโปรแกรม MyASUS นั่นเองนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ contrast จอเนี่ยจัดมากๆนะครับ เอาไปเสพคอนเทนต์มัลติมีเดียหรือว่าทำคอนเทนต์มัลติมีเดียเองก็ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนยังสู้ไอ้พวกจอแบบระดับ 1,600 nit โคตรเทพตัวเป็นแสนไม่ได้นะครับ แต่ว่าในกลุ่มของโน้ตบุ๊กตัวนี้เรียกว่าเป็นจอเทพได้แล้ว เพียงแค่อย่าไปเทียบกับจอใน House Production เท่านั้นพอนะครับ ส่วนเรื่องของ Dial ตัวนี้มีประโยชน์ไหมด้านฮาร์ดแวร์ผมมองว่าทำมาได้ดีแล้วนะครับ แต่ว่าซอฟต์แวร์การเอาไปใช้จริงเนี่ยยังต้องมีปรับปรุงอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าบางทียังรู้สึกว่าใช้แล้วมันเก้ๆกังๆ อาจจะยังใช้วิธีเดิมถนัดกว่าอยู่นะครับ แต่อันนี้ก็คือเป็นคอมเมนต์สำหรับเวลาเราเพิ่งใช้มาไม่นานเนาะถ้าคุณใช้ตัวนี้แบบเสพติดแล้วคุณอาจจะกลับไปใช้แบบเก่าไม่ได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมยังไงก็ยังอยากให้มัน tweak ออกมาได้แบบละเอียดกว่านี้สักหน่อยนะครับ โดยเฉพาะการปรับแบบระดับน้ำหนักในแบบ 1 คลิกว่าขยับกี่เฟรมหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้มันปรับได้แบบจริงจังเท่านั้นเองนะครับ โดยรวมแล้วนะครับตอบโจทย์ไหมตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะทำงานในระดับเริ่มต้นไปถึงระดับกลางเนี่ยไม่ได้ซีเรียสแบบรับโปรเจกต์เงินล้านจริงๆเนี่ยผมว่ามันก็ตอบโจทย์ให้ได้เลยแหละครับ